รางวัลต่อไปนะฮะบอกได้เลยว่าเป็นรางวัลที่หลายๆคนรอคอยเช่นกันครับ กับรางวัลดารานำชายฮาแห่งปี ฟังอีกครั้งนะฮะ
ท่านเขียนผู้มีแขกครับ
แขกผู้มีเกียรติ
อะไรนึกจะเล่นก็เล่นเหรอ ไม่มีปี่มีขลุ่ยเอาเลย
ท่านเขียนผู้มีแขกครับ
แขกผู้มีเกียรติครับ
อ๋อโทษทีครับผม
ครับผม
ต่อไปนี้ท่านจะได้พับกบ
พบกับฮะ
นะฮะถ้าพูดผิดผมต้องขอ ประทานรถไถด้วย
ประทานโทษ
ประทานโทษฮะ
ไม่ดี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  หยอกล้อกันไปหยอกล้อกันไปเฮฮากันไปนะครับผม
ครับผม
ท่านผู้ชมครับงานในวันนี้มันคืองานที่ยิ่งใหญ่จริงๆ
ครับผม
ทุกท่านนั้นต่างลอยคอกันมา
รอคอยฮะ
รอคอยกันมา
หมดแล้วสกิดผมฮะ ผมไม่ต้องพูดต่อ
หมดแล้วครับ
ครับผม
ครับคุณแจ๊ส
ไปอดอยากเล่นมาจากไหนนะครับ ครับผมเอาละฮะรางวัลที่6นี้ฮะรางวัลดารานำชายฮาแห่งปี มี เข้าชิงดังนี้ครับ
ผู้เข้าชิงดารานำชายฮาแห่งปี ซีศิวัฒน์ ฟรอยณัฐพงศ์ จตุรงค์โพธาราม แจ็คเฉลิมพล พีททองเจือ
มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้รับรางวัลนี้กันไปนะครับผม
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วก็ music มาครับ
เดี๋ยวนี่
โล่เลยโล่เลยโล่เลย
เดี๋ยวนี่ เฟดดี้วงควีนเข้ามานะฮะ
ผมชอบครับผม
อันนั้นของนักร้องเขาฮะ
ฮะ
เราเป็นพิธีกร
รางวัลในวันนี้คุณแจ๊ดถ้าพร้อมแล้วก็ ประกาศได้เลย
จะเอโอทำไม
มั่วซั่วไปหมดโยนไปนั่นโยนไปนี่ ได้ฮะได้ฮะ รางวัลดารานำชายฮาแห่งปี ได้แก่
กล้อง3ตัดรับแจ๊ดเลยครับ Action
ได้แก่ คุณ ซีศิวัฒน์ครับ
ก็ขอขอบคุณครับสำหรับฮาอวอร์ดนะครับจากบริษัทฮาไม่จำกัดนะครับขอขอบคุณสำหรับเสียงโหวตจากคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับจริงๆก็ไม่ได้คิดว่า คงไม่ได้เป็น ดาราตลกหรอกครับผมว่ามันก็เกิดจากที่พี่ๆเขาแนะนำก็บอกว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยที่จะทำให้มันฮาได้เนี่ยต้องบอกว่า ต้องไปเรียนรู้อีกเยอะเลยแต่ว่าก็ขอบคุณมากครับสำหรับทุกกำลังใจแล้วก็เสียงโหวตทั้งหมดที่ทำให้ผมได้รับรางวัลนี้ครับขอบคุณมากครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าที่คุณซีนะฮะสีวัดนะฮะ ไม่สามารถมาได้ครับผมเพราะว่าคุณซีนะฮะคือจะต้องไปทำบุญที่วัดนะฮะ
ซีสีวัดเหรอฮะ
เยอะนะฮะ
คุณรับแทนคุณซีสีวัด
ครับ
คุณชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อคุณซีห้าวัดครับผม ผมกล้าเล่นครับผม
ชอบฮะชอบไหมครับ
ผมกล้าเล่นฮะ แล้วของคุณนะครับซีอะไรครับผม
ซีอุยฮะ
เฉียบขาด
ผมก็ไม่กลัวฮะ
ต้องแบบนี้ครับผม
ครับผม
นะฮะ
กูไม่น่าขึ้นกับมึง